โอเคครับวันนี้มาคุยกัน3ต้นเลยนะ เพราะว่ามันเป็นต้นเล็กๆแล้วก็ได้บอกเล่าให้ฟังว่าเดี๋ยวเราจะสะสมให้ครบจริงๆแล้วพลูเอาเรื่องที่พลูก่อนนะครับพลูมันมีหลายชนิดอันนี้เป็นพลูงาช้าง นะครับพลูงาช้างมันก็จะมีลักษณะมันจะมีสีขาวๆปนแหละมันก็จะเหมือนงาช้างใช่ไหมฮะ เนี่ย พลูงาช้าง นะครับอันนี้เดี๋ยวว่าจะเลี้ยงให้มันโตๆอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็ รู้สึกมันจะมีรากจริงๆออกมายื่นออกมาแล้วนะในกล้องเห็นไหม แต่อันเนี้ยต้องรออีกสักหน่อยนึงเดี๋ยวผมจะรอให้มันสวยๆผมว่า มันดูดีอ่ะมันดูสวยแล้วมันก็เป็นพืชที่เลี้ยงง่ายไง แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตอนแรกอะผมไม่ได้สนใจเลยนะเรื่องพลูเนี่ย แต่ว่าพอจะบอกว่าพอเอามาตั้ง หน้าโต๊ะหรือไว้ข้างๆโต๊ะแล้วมองแล้วมันสดชื่นไงพอมันสดชื่นเราก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยแล้วมันไม่ต้องการการดูแลทนุถนอมอะไรเยอะอ่ะมันก็เลยดีอะครับมันง่ายสำหรับคน ไม่ค่อยมีเวลาแล้วมันก็ชุ่มชื่นหัวใจดีแล้วอันนี้เป็นพลูทอง อันนี้เป็นพลูทองอันนี้ยังอยู่เห็นอยู่ไหม ยังอยู่ในเฟรมอยู่อันนี้เป็นพลูทองนะครับมันก็จะออกสีทองทองเดี๋ยวผมหมุนให้ดูนะ อันนี้มันก็จะอันนี้มันแอบด่างเล็กน้อย มันก็มีความสวยของมันอยู่เท่ดีผมชอบ อันนี้เป็นพลูทองเนี่ยมันก็จะแบบความที่มันเนี่ยมันอิ่มน้ำหน่อยหนึ่งพอดี เดี๋ยวมันจะค่อยๆเลื้อยแตกออกมาเป็นกอสวยคือเวลาเห็นแล้วมันผมว่ามันเขียวสว่างไง จริงๆเขาบอกมันเป็นทองแต่จริงมันเขียวสว่างแหละ แล้วมีความรู้สึกว่ามันดูแลง่ายแล้วมีความรู้สึกว่าพอเห็นแล้วมันสดชื่นไงยิ่ง ถ้าไปทำงานในตึกหรือบนโต๊ะในคอนโดหรือในห้องอย่างเงี้ยวางไว้ริมระเบียงเนี่ยโอ้โหโคตรภูมิใจ มีความสุข นะครับ อันนี้เดี๋ยวก่อนจะมาเรื่องเล่นพลูให้ครบเท่าไหร่เขาบอกมีกัน11ถึง13ชนิดใช่ไหม อันนี้หนึ่งแล้วนะพลูงาช้างของเก่าผมมีอยู่และอันนี้เป็นพลูทองอ่ะและอันนี้ที่ไม่คิดว่าจะได้เจอก็เจอก็คืออันนี้เป็นไผ่น้ำ นะครับเป็นสมุนไพรเขาว่ามัน อ่ะหลีกมาหน่อย ยังอยู่ในเฟรมอยู่ไหม ไผ่น้ำนี่ก็อีกเป็นอีกอันหนึ่งที่อ่ะเข้ามาหน่อย โอเคไหม ไผ่น้ำนะครับก็ เขาว่ามันเป็นสมุนไพรนี่แหละเดี๋ยวตอนหลังๆเนี่ยผมจะเริ่มมาหันมาเล่นในอะไรที่มันเป็นสมุนไพรด้วยอะนะเพราะว่าอย่างที่บอกเราก็ไม่ได้อยากทานยามันเป็นเม็ดเป็นอะไรอะเป็นสมุนไพรก็ดีแต่ว่าไผ่น้ำนะครับในแง่หนึ่งคือเขาว่า บำรุงไตนะ บำรุงไตแต่จริงๆคนเป็นไตก็ต้องระวังแหละแต่ว่าเดี๋ยวเขามาดูอีกทีนึงว่าเขาวิจัยงานวิจัยมันมีอะไรมาบ้างเดี๋ยวอันนี้เป็นไผ่น้ำสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นนะครับชื่อมันไผ่ก็จริงนะมันเป็นไผ่ ไผ่เหมือนที่คนอาจจะรู้ว่าเป็นไผ่กอไผ่ไผ่ตรงไผ่อะไรเงี้ยจะเป็นไผ่น้ำมันก็จะต้นมันเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอให้มัน ไอ้นี้กว่านี้หน่อยแล้วเดี๋ยวจะแยกเพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้มี3ต้นอาทิตย์นี้มี3ต้นมาบอกเล่า90ให้ฟังก็จะมีภูงาช้างนะดูเป็น เราก็ไม่ต้องเนี่ยเราเหมือนมีงาช้างอยู่บ้านเป็นสิริมงคลดีภูทองอ่ะชื่อเขาเป็นมหามงคลและทองนะมาเงินไหลกองทองไหลมาแล้วก็ไผ่น้ำเย็นครับเวลาดูแล้วเย็น
ถ้าหากว่าพระรามอกหักสีดาไม่รักพระรามจะทำยังไง